เรามีฝาแฝดบนโลกอีกเจ็ดคนจริงหรือแล้วทำไมถ้าไม่ตายห้ามปั้นหุ่นว่ากันว่านี่คือหุ่นปั้นที่มีอัฐิผสมค่ะ
เอวาก็อยู่ในบริเวณที่เขามีการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์นะคะ ซึ่งเขาว่ากันว่ารูปปั้นแต่ละหุ่นเนี่ยนะคะ ก็มีการผสมอัฐิ
ปรากฏการณ์นี้นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Doppelganger ค่ะโดยเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีคนที่หน้าเหมือนกับเราโดยไม่ได้เป็นอะไรกันเลยค่ะ
อย่างด้านหลังหุ่นบางตัวนะจะมีการเจาะรูด้านหลังก็มีการใส่อัฐิด้านในนะ แต่ว่าบางหุ่นก็อาจจะมีการผสมอัฐิไว้ในปูน
เคยมีงานวิจัยในยุโรปโดยจับคู่หน้าเหมือนมา สามสิบสอง คู่พบว่าพวกเขามี ดี เอ็น เอ ที่เหมือนกันจึงสรุปได้ว่ามนุษย์มีจำนวนเยอะมากจนทำให้มีการก่อสารพันธุกรรมซ้ำกันและเกิดปรากฏการณ์นี้
โทษนะคะ หนูขออนุญาตนะคะ
แต่การทดลองไม่ได้ทดลองทั้งโลกค่ะจึงไม่สามารถสรุปได้
จะเห็นว่าคือสูงมาก นึกว่าต้นไม้ แต่พอมองดีๆ อ้าว รูปปั้น
แล้วทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าถ้ายังไม่ตายห้ามปั้นหุ่นเหมือนพี่เอวาเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะแต่มาดามทุสโซก็ทำให้ความคิดเหล่านี้เปลี่ยนไป